เบื่อเด้อตำบักหุ่ง ตำป่นได้บ่มื้อนี้
เอิ้นพ่อใหญ่มาตำป่นให้กินกันนะ ขี้คร้านว่ะ <laughs> พ่อใหญ่ มาตำป่นให้กินกันนะ
นั่น ใส่กูอีกแล้ว เห็นว่ากูตำแซ่บ กะใส่ตะกู
โอ้ย เดี๋ยวสิจ่มคักจ่มแหน่แล้วภาษาตำป่น มา มา หิมาตำ
ยอมรับมาก่อนว่ากูตำแซ่บ
ค่ะ ตำแซ่บแล้วมาตำให้กินแน่ ภาษาตำป่น หลาย มา นี่ เตรียมเครื่องก็เตรียมมาแล้ว ภาษาตำยั่วๆ ซื่อๆ แล้วก็ปรุง ปรุงให้มันแซ่บเด้อ
พ่อใหญ่ตำป่นแล้วแล้ว ข้อยก็สิต้มยำปลากะพงนำ ใส่ให้ลาวซดนำ ฮ้อนๆ เนาะ
มาเลย มากินข้าว
จ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ป่นกับต้มปลา ปลากระพง ป่นปลาทูใส่เห็ด พ่อใหญ่ป่นให้กิน ซิมเบิ่งก่อนจ้า พ่อใหญ่ลาวเฮ็ด
เป็นไดฝีมือกู
แซ่บ แซ่บอยู่ สาตำครกซื่อ เป็นไงเนี่ย
ต้มยำอะไร
ต้มยำไร้ซุป ต้มยำน้ำใส เป็นไงฝีมือข่อย
แซ่บหลาย
เก็บ กินอันนี้ไหมลูก เก็บ